อำเภอโพธิ์ชัยของเรานะคะซึ่งก็สวยงามมากๆนะคะ
นะครับหนองบัวคำกว้างใหญ่
แล้วก็ขอบคุณผู้ที่เข้าร่วมขบวนทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาร่วมขบวนมีกระดงนำด้วยค่ะมีกระดงมีจอ
ขบวนมาทางไหนเนาะไอ้น้อง ครับแหล่งผลิตเศรษฐกิจพอเพียง
สนอเสียงกองยาวสำเนียงห่าว
ครับนี่คือคำขวัญของ อบต.หนองตาไก้ครับ
ค่ะเป็นตะวันซ่อนพักเนาะ ท่านได้นำมาประดับตกแต่งในส่วนของขบวนตำบลดอนโองของเรานะคะ
เป็นอย่างน้อยางเงินไล่อำทายอยู่นะ อ๋อนะครับจะเป็นประเพณีนะครับบุญเดือนสี่คือบุญพระเวทนะครับเนาะ
ตำบลขามเตี้ยครับ ว่างครับรองปลัดก็ว่าง
ครับผม
ป้ายขององค์การบริหารส่วนตำบลขามเตี้ยครับมาวางรับประทานอาหารหรือ รับประทานน้ำนะครับทานน้ำในซุ้มในเต็นท์ที่พัฒนาของแต่ละตำบลก่อนนะครับผม
นะคะ ขามเตี้ยแสนงามผู้นำพัฒนา
เขาบอกว่า เอ้ยจะเป็นกระรอกกระเดียนะลูกเอ้ยหลานเอ้ย นี่คือความมวลความตื่นของเจโนบันแว่ ได้บ่เฮ้ย ได้บ่ เอาเล่นไปตามกิจกรรม เล่น
นะครับพี่น้องได้นำมาความเจริญมาสู่พี่สู่น้องบ้านเฮา เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้กับพี่กับน้องบ้านเฮาอยู่ จากน้อยน้องๆหนูๆอยากกินน้ำบ่ บ่อยากหรอก
นะครับ ก็
บ่มีเจ้ามีนายบ่มีเจ้าหน้าที่เซไปเรียวเรศ เบิ่งแย่งตู้ข่อยตู้ข่อยเฮ็ดมาตลอดจ้ะ แม่จะกุ้ม
ตั้งของแต่ละตำบล
มีหยังมาหาผมเด้อ
นะครับกำลังเช็คความพร้อมเพื่อที่จะ
กลุ่มนี่พากันเฮ็ดกันสร้างส่งขายกัน
ชุดผู้ไทยก็มี
ของเรานะคะโดยท่านนายกวิชิตพุทธศิลป์นะคะ
นายอำเภอเพิ่นไปอยู่ผู้ไทยสามไส้ผมก็ไปอยู่ผู้ไทยบันโพนมา
ในส่วนของ
ปีกว่าตัวครับไปอยู่บันโพนหนองสร้างมาปีกว่าตัวครับ
เทศบาลตำบลนะคะโดยท่านนายกอนันต์วิมลชัยเวลา 13 นาฬิกานะคะขบวนต่างๆก็จะพร้อมเพรียงเพื่อที่จะเคลื่อนขบวนเข้าสู่บริ การจัดงาน วันนี้ปีนี้เราก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมในเรื่องของการดูแลท่านเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดหลายจังหวัดเลยทีเดียว และก็สุดท้ายที่ท่านเกษียณก็คืออยู่ในส่วนของนะคะอุปนายกข้าราชการบำนาญกรมเที่ยวกีฬาการท่องเที่ยวแห่งพ่อเขียวเหลือสามคอยคันว่าเจ้าหัวคอยไปข่อยจึง
ท่านรบกวนสำหรับ หน่วยงานทุกๆหน่วยงานเลยนะครับนอกจากใน ขบวนและจะได้เห็นภาพว่าลูกหลานของพวกเราแสดงกิจกรรมในขบวนอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอก โชว์
ค่ะ
ในพิธีเปิด
ค่ะ
การเรียบเรียง บทประพันธ์ของท่านอาจารย์
ค่ะ นาเมืองรักค่ะเปลี่ยนนามสกุล
นาเมืองรัก
นามสกุล
ร้องยังเป็นลูกหลานนะเป็นคนในพื้นที่ของอำเภอโพธิ์ชัย
บนเวทีกลางนะคะในช่วงเวลา 20 นาฬิกาก็จะมีศิลปินที่เป็น
ครับ
30 ปีตำนานบุญข้าวจี่ Festival 2500
บรรยากาศตอนนี้คืออากาศร้อน แต่ที่เราเห็นแล้วกันก็คือพี่น้อง
ทาน เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบภาวจิตของนางปุณณทาสี เป็นงานประเพณีที่ชาวอำเภอโพธิ์ชัยงานบุญข้าวจี่ งานพาแรง การแสดงแสงสีเสียง 30 ปีตำนาน
ถามช่วง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดร้อยเอ็ดเขต2ท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ผู้บริหารสถานศึกษา ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและต่อมาท่านนายอำเภอทุกท่าน ได้พากันมาต่อยอดสิ่งที่มีคุณค่านำไปสู่ประเพณีที่ดีงาม ถือได้ว่าเป็นความค่าในหลายประการ ประการแรกก็คือร่วมใจ ซึ่งสำเร็จในงานวันนี้ก็เพราะว่าเกิดประเพณีในวันนี้เป็นเมืองโพชัยเราปีต่อไปให้ยิ่งใหญ่ตระการตาเพื่อก้าวสู่ระดับประเทศและก้าวสู่ระดับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ตื่นเต้นและดีใจ แล้วยิ่งวันนี้ท่านรองผู้ว่าการ
4
4 3 2 1 เอาบิดครับโอ้
3 2 1 30ปีตำนานบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพธิ์ชัย
สวยงาม เสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะคะที่ให้การสนับสนุน
ครับ เอาปิด ในอำเภอโพชัยของเราจะเป็นผู้รับมอบนะครับ
และก็มอบจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ประธานในพิธีท่านได้มอบใบประกาศเกียรติบัตรนะคะ ขอบพระคุณ